ผู้ชมวันนี้จะรีวิวอาหารที่สั่งผ่านแอป Delivery นะครับวันนี้จะสั่งผ่าน Robinhood ร้านนี้ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อประชาอุทิศ 24 นะครับ อยู่ประชาอุทิศ 24 ครับ โอ้นะครับ ร้านนี้เปิดวันไหนบ้างครับ เปิดวันอาทิตย์ถึงวันเสาร์นะครับ6โมงเช้าถึงบ่าย2ครึ่งปิดวันจันทร์นะครับ ร้านนี้ที่เราสั่งก็ดู <laughs> เวลาเปิดมาจะเป็นหน้าเจ้าของร้านนะครับนี่ฮะ ร้านนี้เราสั่งเราสนใจก็คือเห็นราคาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ราคากลางๆนะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อ 50 บาท นะครับเกาเหลา 50 บาทข้าวเปล่า 10 บาทเราก็เลยทดลองสั่งมา ชิมดูนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับคุณผู้ชมร้านนี้เขาให้ผักมาด้วยนะครับ สั่ง2ถุง ให้โหระพามา2ต้นนะครับโหระพา2ต้นแล้วก็มี พริกป่นเพิ่มมาดีครับพริกป่นคั่วแล้วก็มีพริกขี้หนู น่าจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อแบบอีสานนะครับ เพราะว่าจะมีพริกขี้หนูแกล้มจะพริกขี้หนูคั่วอย่างเงี้ยอันนี้พริกขี้หนูสดนะครับให้ผักมาเท่านี้ นะครับเรามาดูกันนะครับ อันนี้คือเกาเหลาครับเกาเหลา50 บาทนะครับเกาเหลาเนื้อน้ำตกโอ้ก็จัดไปเยอะอยู่เนาะ50 บาท อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับทานโทษ โอ้ยเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น เขามีเครื่องปรุงนี้นะครับผมว่าสั่งก๋วยเตี๋ยวคุ้มกว่าเนาะ ก๋วยเตี๋ยวเห็นไหมครับก๋วยเตี๋ยวมีลูกชิ้นอยู่นะครับ4ลูกน้ำตกผมสั่งเส้นใหญ่ครับ เยอะนะฮะ50 บาทเห็นไหม เนื้อเปื่อยดูสิดูเนื้อเปื่อยโอ้โหเนื้อเปื่อยเต็มเลย นะครับเนื้อเปื่อยเต็มเลยเห็นไหมฮะ50 บาทนะครับ นะครับเห็นไหม นี่เรายังไม่ได้แกะเพราะว่าเราจะไปไม่ใช่ผมเองนะ ฝากสั่งแล้วขอยืมเขามารีวิว นะครับ สั่งมาแล้วไปเดี๋ยวไปให้เขาต่อนะครับ ก็เลยมาให้แกะดูงี้เห็นไหมครับ เนื้อเปื่อยเยอะนะครับ เยอะ50 บาท ถือว่าเยอะนะครับ เพราะว่าเนื้อมันก็แพงแล้วก็ต้มให้เปื่อยแล้วมาหั่นนะฮะเนื้อเปื่อย50 บาท ลูกชิ้นตั้งโอ้โหลูกชิ้นตั้ง4ลูกเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับเดี๋ยวลองชิมน้ำซุปดูว่า จะ work ไหม นี่ครับคุณผู้ชมก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เนื้อเปื่อยเขานุ่มมากเลยครับ เนื้อเปื่อยมีอยู่9ชิ้นนะครับนุ่มๆอร่อยมากครับ น้ำซุปดีมากครับน้ำซุปก็เค็มๆนะครับกำลังดีนะครับ ถือว่าใช้ได้ผ่านเลยนะครับร้านนี้ work มากทีเดียว ครับคุณผู้ชม ร้านนี้ถือว่าดีมากเลยครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อเขาเนื้อเปื่อยเปื่อยมากเปื่อยนุ่มมากๆครับแล้วเยอะนะครับลูกชิ้นเป็นลูกชิ้นเอ็นลูกชิ้นดีนะครับไม่แป้งนะครับลูกชิ้นอย่างดีเลย work มากๆครับร้านนี้ขอแนะนำนะครับแล้วราคาก็ไม่แรงนะครับราคาทั่วไปนะครับ50 บาท50 บาทนะครับถุงละ50 บาทก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ เนื้อเปื่อยให้ตั้ง9ชิ้นนะครับ ลูกชิ้นอีก4ลูกนะครับนี่เกาเหลาโอ้น่ารับทานรสชาติเค็มๆกำลังดีนะครับปรุงรสเอาตามใจชอบนะครับ ให้ โหระพามา <laughs> ถุงละต้นนะครับ แล้วก็มีเป็นน่าจะเป็นการก๋วยเตี๋ยวเนื้อแบบอีสานนะครับ เพราะจะมีกะปินะฮะมีกะปิไม่ใช่ก่อนมีกะปิมีพริกจิ้มกะปิให้กินนะครับ จะเป็นร้านสไตล์อีสานนะครับ ร้านนี้นะครับร้านไหนดีแล้วก็อวยร้านไหนห่วยแล้วก็ด่าเพราะเราเสียตังค์ซื้อมากินเองขอบคุณและสวัสดีที่ตามรับชมครับสวัสดีครับ